พิธีเลี้ยงตาปู่มีความสำคัญ ญ้อนชาวบ้านเชื่อว่า ตาปู่เป็นผู้คุ้มครอง ปกปักรักษา ภยันอันตรายทุกทุกด้านให้แก่ลูกแก่หลาน ไทบ้านจะเคารพนับถือตาปู่อย่างจริงใจ ลูกเล็กเด็กน้อยบ่กล้าแล่นเล่นใกล้ศาลตาปู่ ญ้อนเกรงว่าตาปู่เพิ่นสิรำคาญแล้วบันดาลให้เจ็บไข้ได้ป่วย ยามเมื่อเดินทางออกจากหมู่บ้าน ถ้าผ่านศาลตาปู่ ทุกคนจะยกมือยอ ข้อมือไหว้ พร้อมกับอธิษฐานดังดังว่า ตาปู่เอ๋ย ให้นำปกปักรักษาลูกหลานแหน่ถอน หรือบ่ก็ผู้สิเดินทางค้ามาทางขาย ไปทำการทำงาน ก็สิกราบไหว้ตาปู่ให้ดลบันดาลประทานพร พร้อมกับนำปกปักรักษาให้ทำการค้า การขายให้อยู่รอดปลอดภัย ให้โชคให้หมานกลับเมือเรือนเมือซานอย่างตลอดปลอดภัย